สวัสดีค่ะ พบกับแตงกวาอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Ford by Suptang ค่ะ วันนี้ซุปแตงนะคะพามาชมในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นะคะ เดี๋ยวแตงจะพาชมรอบๆงานเลยนะคะ ว่ามีตัวเด็ดอะไรมาโชว์บ้างนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจนะคะอยากมาชมที่งานนะคะ เดี๋ยวยังไงนัดกับแตงได้เลยนะคะ แต่ก่อนไปชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แตงด้วยนะคะมาชมที่คันแรกก่อนเลยนะคะ ในงานของบูธฟอร์ดนะคะ ก็จะมีโชว์ Mustang ด้วยนะคะ สีที่โชว์เป็นสีเหลืองนะคะ ลองไปชมกันเลยค่ะ มาที่คันด้านฝั่งมือของแตงก่อนเลยเนาะก็จะเป็น Raptor ค่ะลูกค้าคันนี้ที่โชว์นะคะจะเป็นเครื่อง สองพัน ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเครื่อง สามพัน นะคะ ตัว วี หก เนี่ยก็สามารถสั่งได้เช่นกันค่ะ สีที่โชว์นะคะของในงานวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเทาแลมโบนั่นเองนะคะ อ่าต่อที่คันนี้เลยนะคะ จะเป็นรุ่น Stormtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ สีส้มอิฐค่ะ นี่ค่ะ ดีไซน์ของเจ้า Stormtrak นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ ครอบกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้สวยงามมากค่ะ คิ้วล้อสีดำเงาเช่นกันค่ะ ตัวนี้เขาจะแต่งเป็นอุปกรณ์ accessory เพิ่มเติมนะคะ คือบันไดข้างนะคะ แบบพับได้นะ เป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็คันข้างๆนี้ค่ะ แบบโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ก็คือเขาจะทำแบบสไตล์ wrap ดำด้านนะคะ ทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ เป็นสไตล์แบบ Black Edition นะคะ แล้วก็จะเพิ่มเติมตรงส่วนของด้านบนนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบสไตล์แบบนี้เลยก็ ทักมาหาแตงได้เลยนะคะ แตงก็จะรับจองนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดเลยนะคะ อ่าคันนี้เขาตกแต่งนะคะ เป็นต้นคริสต์มาสอยู่ด้านหลังกระบะเลยนะคะ ให้เห็นเลยว่ากระบะหลังของเรานะคะ ใหญ่มากๆจุมากๆเลยนะคะ ใส่ต้นคริสต์มาสยักษ์ได้แบบนี้เลย นะวันนี้รุ่นที่โชว์นะคะ ก็จะเป็นตัว Open Cab นะคะ ตัวนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ มีโปรหลายแบบมากนะคะ มีฟรีดาวน์ด้วย สีที่โชว์อยู่ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ เดี๋ยวแตงจะพยายามเก็บทุกคันเลยนะคะที่อยู่ในงานนี้นะคะ อ่า ส่วนคันนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น ดี บี แอล Sport Gear Auto นะคะ จะโชว์เป็นสีดำเงาค่ะ
มีมีรถ ผ่านมาด้านหลังกล่อง
แล้วก็รุ่นฮิตของเรานะคะก็มาเช่นกันนะคะตัว Wildtrak นะคะสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ ตัวที่โชว์ก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ นี่ค่ะมาที่คันนี้นะคะก็แต่งสไตล์คริสต์มาสอีกคันหนึ่งนะคะ ก็ได้เห็นนะคะว่าตัว เอ่อตัวสัมภาระท้ายเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะสามารถตกแต่งตัวรถได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมค่ะรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรเอ่ย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไทเทเนียมพัทนะคะขับเคลื่อนสองล้อนะคะสีที่โชว์อยู่นี้ก็จะเป็นสีขาวมุกนะคะ ต่อที่เอเวอเรสต์อีกคันหนึ่งนะคะ แน่นอนค่ะก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ สีนี้นะคะก็คือสีน้ำตาลบรอนซ์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบสีออกอมน้ำตาลเนี่ยต้องถูกใจแน่ๆเลยค่ะ อ่ามาที่คันนี้นะคะ จะแรปเป็นสีน้ำเงินด้านนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือรุ่น ดี บี แอล เอ็กซ์ แอล เอส นะคะตัวแบบฮิตของเราเหมือนกันนะคะเป็นสี่ประตูนะคะเกียร์ออโต้ค่ะ ก็จะมีตรงที่เก็บสัมภาระด้านบนนะคะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แต่งบันไดข้างนะคะ ตัวแฮมเมอร์นะคะ ตัวยางก็เปลี่ยนเช่นกันนะคะ เป็น บี เอฟ ค่ะ เดี๋ยวพามาชมด้านท้ายนะคะ ก็จะแต่งด้วย roll bar เหล็ก hammer แบบนี้นะคะ มีครอบไฟนะคะ อันนี้คือแต่งครบเลยแล้วก็ roller ไฟฟ้านะคะ แล้วก็เดี๋ยว ดูด้านบนกันนะคะว่ามีรุ่นอะไร อ่าพี่ใหญ่ของเราค่ะรุ่น Raptor สามจุดศูนย์ ลิตรนะคะเป็น วี หก เครื่องเบนซินค่ะ สีนี้จะเป็นสีส้มนะคะ จะออกส้มแดงๆนิดนึง ส่วนด้านนู้นนะคะก็คือ Everest Wildtrak ค่ะเป็น Everest ตัวใหม่ของเรานะคะจะเป็นรุ่น Wildtrak ค่ะ สีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ น่าจะครบถ้วนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นนะคะคร่าวๆนะคะ ของรุ่นที่ฮิตๆกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับรุ่นรถนะคะที่แตงพาไปชมนะคะในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นะคะในปีนี้ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะกำลังเล็งรุ่นไหนอยู่นะคะ หรือว่าแตงพาชมแล้วก็ชอบคันไหนเป็นพิเศษนะคะทักหาแตงได้เลยนะคะที่ คิว อาร์ Code Line นี้นะคะ หรือว่าโทรด่วนที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษจัดเต็มแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ ในรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ Everest Sport นะคะ โปรดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ หรือว่าโปรช่วยดาวน์โปรชุดแต่งจัดเต็มก็ยังมีมาให้เช่นเคยนะคะในวันนี้แตงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าแตงจะพาไปชมรุ่นไหนนะคะ หรือว่าจะพาทัวร์ Motor Expo นะคะ วันไหนอีกนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แตงด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย